ครับผม พี่ตองพูนก็สวัสดีครับ พี่รุ่งนภาครับผม ขอบคุณดวงใจ 13 ดวงนะครับ กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม น้องสาวลาวเนาะครับผม พี่เทวดาก็สวัสดีน้องสาวลาวครับ น้องมีลงก็ลงครับผม ไม่มีก็อยู่ครับผม พี่เพ็ญจันทร์ก็สวัสดีพี่สุนทรนะครับ เขาไปต่อก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีพี่ไม้ครับผม นอนแล้วหรือ ยังเลย ยังเลยครับผม ไปย่าน อย่าโกหกฉัน พี่รัฐก็สวัสดีพี่ไม้นะครับผม กันครับพี่เทวดา พี่เทวดาสวัสดี คุณอมรจ้า หนูไหว้เลยจ้า นะจ๊ะ
พลังได้ 23%
สวัสดีครับพี่ต้อยครับผม น้องสาวลาวก็สวัสดีพี่อ่อนจันทร์นะครับ สวัสดีพี่อ่อนจันทร์ครับ พี่ไก่ก็รักตัวเองก่อนครับ อีกตาสว่างแล้ว พี่แมวก็สวัสดีพี่อมรครับผม พี่รัฐเสิร์ฟกาแฟแล้วครับผม หลายบ้านก็ฝนตกเนาะ เน็ตก็ค่อนข้างลำบากครับผม ก็เนาะ ค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ย
และแล้วก็ น้องสาวลาวก็สวัสดีครับ พี่เทวดาครับผม อยากจะขอเธอเข้าใจสักหน่อย ครับผม พี่งามเป็นก็สวัสดีพี่รัตนาพร สวัสดีครับ พี่รัฐครับผม น้องไม่เห็นเลยด้วย ขอตัวส่งงานตอบเม้นต์ก่อนจ้า ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่ติ่งนะครับผม ทางนี้วันนี้ สักเพียงน้อย รู้ว่าคนอย่างฉัน ไม่นะผมไม่ได้ไปปักที่ตรงนั้นนะครับผม น้องกาฟิลสวัสดีครับคุณแม่เอ็นครับผม พี่รัต ดูหนังสือฉันไม่ได้เลยเนาะต้องเปิดกระหนังสือนู้น ต้องไปศึกษาดูอีกรอบครับผมยังไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านเลยครับช่วงนี้ ผม พี่รุ่งนภาก็สวัสดีพี่ไม้ครับผม อะไรวะ แล้วโท ยกโทษที่ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่พี่เบนาร์ดก็ส่งแรงใจครับ พี่เบนาร์ดสวัสดีนะครับคุณเทวดานะครับผม พี่ออนพี่เป็นจันครับผม ไม่รู้ว่าปักหมุดเขาจะยังไงเนาะครับผมสวัสดีพี่แววสิริลักษ์ครับ มาค่ะน้ำลำไยเป็นคอนโดค่ะ โอ้ยเป็นตาไปนั่มอยู่ ติดดิ แต่ว่าถ้ามีผมกดให้อยู่นะ เวลาผมเข้าไปเกือบมาไม่ถึงหลับแปร ทุกคนทานข้าวหรือยังครับทางนี้เรียบร้อยแล้วเด้อครับผม เกาเหลา ต้มพี่ ก็เลย ได้ทำงานต่อ สวัสดีครับผมหลับไวจ้าช่วงนี้อากาศดีสวัสดีน้องเลมอนครับพี่มะนาวสวัสดี น้องเลมอนสวัสดีพี่รัฐพี่รัฐสวัสดีน้องเลมอนครับพี่ตันทิก็ ขึ้นไลฟ์ครับผม ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะได้ขึ้นนานแล้วเนาะ ไม่ไหวครับผม พี่เทวดาก็สวัสดีนะครับพี่ใบนาดครับผมน้องสาราวสวัสดีพี่ใบนาดครับ พี่เทวดาสวัสดีทักทายนะครับคุณสุจิต ครั้งนี้บ่ยอมแล้วครับผมเนาะ พี่ไก่ก็แอดเทวดาครับผมพี่ไก่ต้องพาไปถอนหนักๆถอนอะไรถอนหญ้า <laughs> พี่ปราณก็สวัสดีครับตอนนั้นอยู่เซียงกงบางนาอยู่เนาะตอนนั้น ก็ออกจากห้องน้องๆไปพักผ่อนแล้วครับผมเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆฉันรู้ดี เธอรักจึงต้องจำท ให้เธอมีเขาพรนะครับ พี่เทวดาสวัสดีครับ ทักทายพี่รัชดาพร ฉันนี่นะ พี่เทวดาก็กดกอดนะจ้า เป็นกำลังใจให้จ้า น้องสาวลาวครับผม พี่ปราณ ตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ผม เดี๋ยวตี 3 ไปเลย โอ้ ไปทำอะไร ช่วยเก็บโต๊ะ ก็ลืม พี่พิรพัฒน์ก็สวัสดีครับ มาเด้อทานข้าวกับงามเพ็ญ ข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาวครับ สวัสดีพี่ดวงดาวครับผม ครับผม น้องๆ ไปพักผ่อนแล้วครับผมเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆ น้องๆ อัปเดตเองครับ ต้องอัปเดตตลอดครับ ให้ทันเหตุการณ์เนาะ สวัสดีน้องไม้นะครับผม พี่รุ่งนภาก็สวัสดีคุณสุจิตราครับ เธอกดแล้ว เท่าไหร่ถึงจะมีเหรียญ ไม่แน่ใจเลยครับผม ยังไม่เห็นมีใครมาบอกเลยเนาะ น้องโสภณ เราต้องได้หัวใจ เปิดตรุอีสานใต้ครับผม ก่อนที่จะรักคนอื่น พี่เทวดาสวัสดีพี่แสงจ้า หนูไหว้นะจ้า จุงกะครับ พี่ใบนานนะครับผม พี่รัฐสวัสดีคุณปอปลาครับ มาเพิ่มพลังบวกจ้าน้องโสภณ ขอให้มีความสุข ขอกลับก่อนนะครับ ทุกเธอเป็น ดีพี่ไข่ครับ พี่พรานก็ทักทายนะครับ พี่อมร พี่พรานสวัสดีครับผม พี่กา พี่ไม้บอก พี่อมร ร้องร้องจะนอน พี่ทานทิพย์ก็สวัสดีนะครับ พี่ติงครับ พี่ไมค์ก็ทองพูน ทองพูน สวัสดีครับผม ฉันรู้ดี เธอรักจึงต้องจำทน ให้เธอมีเขา จะยอมให้เธอจากไป เป็นของ